สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาพร้อมกับหวานเย็นคลายร้อนอร่อยๆทำกันแบบง่ายๆค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็เป็นหวานเย็นชาไทยแล้วก็หวานเย็นชาเขียวนะคะ เป็นสูตรทำง่ายๆแต่อร่อยคลายร้อนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ คิดว่าคงจะมีใครเคยกัดก้นถุงแบบนี้กันมาแล้วนะคะ ไปย้อนอดีตด้วยกันเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ วันนี้พี่จะทำให้ดู2แบบนะคะ อันนี้เป็นชาไทยค่ะ และนี่ก็จะเป็นผงชาเขียวนะคะ ทั้งชาแดงชาเขียวน้ำหนักก็จะอยู่ที่ 20 กรัมค่ะ ชาเขียวเราจะใช้เป็นผงชาเขียวนะคะ ไม่ต้องแช่ค่ะ ส่วนชาแดงนะคะ ใส่น้ำต้มเดือดจัดลงไป 1,000 กรัมนะคะ หรือว่า 1,000 ml ค่ะ แช่ไว้ 10 นาทีนะคะ ชาเขียวนี่เราจะไม่แช่ค่ะ สามารถนำส่วนผสมอื่นลงมาผสมได้เลยนะคะ น้ำเดือดก็ใส่เท่ากันค่ะ 1,000 กรัมนะคะ ในระหว่างที่เราแช่ชาแดงอยู่นะคะ เราก็จะมาผสมส่วนชาเขียวกันก่อนเลยค่ะ คนให้ผงชาละลายแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ อันนี้ให้ชิมความหวานเอานะคะ พี่ให้ไว้อยู่ที่ 200-250 กรัมค่ะ ชิมดูความหวานตามที่เราต้องการนะคะ คนให้น้ำตาลละลายตามด้วยนมสด 300 กรัมค่ะ ส่วนผสมต่อมาก็จะเป็นนมข้นหวานนะคะ ในถุงนี้มีอยู่ 200 กรัมค่ะ พี่จะแบ่งเป็นสูตรละ 100 กรัมเท่าๆกันนะคะ ใส่นมข้นลงไปแล้วคนให้เข้ากันค่ะ สุดท้ายก็จะมาใส่ส่วนของนมผงค่ะ นมผงทั้งหมดวันนี้ใช้อยู่ 100 กรัมนะคะ ต่อ 1 สูตรค่ะ ตอนนี้ชาเขียวยังมีความร้อนอยู่นะคะ เวลาเราใส่นมผงลงไปแบบนี้ก็จะละลายได้แบบง่ายๆค่ะ ถ้าละลายแล้วอยากใส่น้ำแข็งทานก็ทานได้เลยนะคะ ถ้าทานไม่หมดก็แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ หรือจะมัดใส่ถุงแช่ฟรีซเหมือนในคลิปก็ได้นะคะ ทำเป็นหวานเย็นค่ะ มาถึงชาแดงนะคะ แช่ไป 10 นาทีค่ะ เราก็จะนำมากรองเอากากทั้งหมดออกนะคะ พอกรองชาแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำส่วนผสมที่เตรียมไว้ทั้งหมดลงไปผสมได้เลยค่ะ ขั้นตอนเหมือนกับทำชาเขียวเมื่อกี้เลยนะคะ ในขั้นตอนนี้พี่อาจจะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะคะ ตอนที่ทำชาแดงค่ะ เพราะว่าทุกขั้นตอนทำเหมือนกับชาเขียวเลยนะคะ ปริมาณของส่วนผสมถ้าใครดูไม่ทันไปกดดูตรงคำอธิบายใต้คลิปกันได้ค่ะ พี่จะใส่ไว้ให้อีกทีนึงนะคะ สำหรับสูตรชาแดงนะคะ พี่อยากแนะนำให้หลังจากที่เอานมสดและก็นมข้นหวานใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ เอาไปตั้งไฟให้ร้อนก่อนนะคะ เพราะว่าเราแช่ชาไว้ 10 นาที จะทำให้น้ำร้อนที่เราผสมจะไม่ร้อนเท่าที่ควรค่ะ นี่นะคะ นำไปตั้งไฟคนตลอดค่ะ เอาให้เดือดขอบๆนะคะ ไม่ต้องเดือดมากค่ะ ให้นมร้อนหรือว่านมสุกขึ้นมานั่นเองนะคะ จะได้ไม่ท้องเสียหรือว่าคลื่นไส้นั่นเองค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนๆนะคะ ป้องกันไว้ก่อนก็ดีค่ะ ตั้งไฟให้ร้อนแล้วนำมาวางให้คลายร้อนนะคะ ถ้าใครจะใส่น้ำแข็งทานก็เหมือนเดิมค่ะ เทใส่น้ำแข็งทานได้เลยนะคะ หรือจะใส่ถุงมัดให้แน่นและแช่เป็นหวานเย็นเหมือนในคลิปนี้เลยค่ะ ของพี่จะทำเป็นก้อนใหญ่นิดนึงนะคะ ไม่มีถุงเล็กค่ะถ้าใครมีถุงเล็กก็เหมาะเลยนะคะ ก็จะทำเป็นหวานเย็นถุงเล็กๆยาวๆค่ะ ของพี่ใช้เป็นถุงใหญ่นะคะ ใส่แค่มุมเดียวแบบนี้ค่ะ แล้วก็รัดด้วยหนังยางให้แน่นนะคะ ตัดเอาส่วนเกินของถุงออกด้วยค่ะ ตัดมาดูตอนที่ใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ นำไปแช่ฟรีซ 4 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวจะมาใส่น้ำแข็งทานกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ระหว่างที่รอให้หวานเย็นแข็งตัวนะคะ เราก็มาใส่แก้วทานแบบนี้อร่อยชื่นใจมากๆเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำทานกันนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆค่ะ และตัดมาตอนที่หวานเย็นแข็งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ หวานเย็นชาเขียว หวานเย็นชาไทยนะคะ อร่อยชื่นใจคลายร้อนได้เป็นอย่างดีค่ะ ตอนนี้ถ้าใครดูจบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ ใครพร้อมที่จะย้อนอดีตไปกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยก็มากัดมุมถุงกันเลยค่ะ รับรองอร่อยชื่นใจมากๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ